นู่นคือเทือกเขาพนมดงรักครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วนะครับ เส้นทางตรงนี้ จะขึ้นไปที่ช่องตะโกนะครับ ช่องตะโกนี้ข้ามเทือกเขาพนมดงรักเพื่อที่จะไปในเขตพื้นที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ ก็คือจากตรงนี้ ภาคตะวันออกนะครับ เขตพื้นที่ของจังหวัดสระแก้ว ถ้าข้าม ถ้าข้ามเทือกเขาพนมดงรักผ่านช่องตะโกไปก็จะเป็นภาคอีสานจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ โคกอีโดย ชุมชนโคกอีโดยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ เป็นตลาดชุมชน ขายของขายสินค้า เป็นอาหารป่าอาหารตามฤดูกาลสินค้าของท้องถิ่น นะครับ เป็นร้านเรียงกันยาวประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะ ว่าเขาขายอะไรกันบ้างครับ เขียด ปลาเขียดแห้งปลาแห้ง ถั่วลิสงครับ หน่อไม้ดองเห็นไหมครับ ลูกจบกครับอัลมอนด์อีสาน หน่อไม้ดอง ปลารมควันครับ ตัวนี้ขี้ใต้ครับ เอาไปก่อไฟครับ โอ้หน่อไม้ดอง ใส่ถุงเป็น แขวนกันเป็นแถบเลยครับ นี่อะไรอ๋อตัวนี้มันเทียนครับ มันนก มันเทียนยาวๆครับ เกิดขึ้นในป่านะครับนี่ อาหารป่าครับ มันเทศ บรรยากาศตลาดพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับทีนี้เป็นเห็ด อ๋อนี่นี่ช่วงนี้ยังมีเห็ดอยู่นะครับนี่ เห็ดเห็ดไข่ครับนี่เห็ดไข่เห็ดข้าวหมาก ตัวนี้น่าจะเป็นลูกอะไรนะเขาเรียก ลูกของผักสาบถ้าจำไม่ผิดนะผักสาบ เห็ด นี่น่าจะเป็นเห็ดยูคาครับนี่ เห็ดยูคาไหมแม่ค้า
อะไรคะ
เห็ดยูคาไหมครับนี่
จ้า จ้า ลูกค้าจ้า
อ๋อ
นี่ไปเอาอันงามๆน่ะน่ะ
ขมไหม ขม
มาถ่ายอันสดเลย
ดูนะอันสดอยู่ข้างในนู่นน่ะสวย
ตัวเอง มาถ่ายอันสดเนี่ย
ปลา ปลาละ ปลาส้มครับนี่ปลาตะเพียนส้ม
นี่มาถ่ายกับยายอย่างงามเลยเร็วเร็วเร็ว
อ๋อนี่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 
ดูสิใครดูได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนั้นเขาลวกอันนี้สด
นี่อ่ะ
ตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้นแบบลวกแล้วต้มแล้ว
ได้นี่
ตัวนี้เก็บมาสดๆครับนี่
ไปงาม อันนี้เห็ดเพิงเนี่ยโอ้อย่างงามเลยพ่อแม่พี่น้อง
เห็ดยูคาหรือเห็ดผึ้ง
เฮ็ดผึ่งยูค่าเฮ็ดผึ่งโขม
เห็ดยูคาเพิง
ไอ
เห็ดอะไรวะ
เฮ็ดผึ่งโขมนั่นน่ะ
เออ
อ๋อ
เอ
อืม
อนี่ละ
เห็ดผึ้งขมกะเอิญเห็ดยูคากะเอิญ
บ่เห็ดเพิงขม
จ้า ผึ่งหวานก็อีก
อันนี้เห็ดปวกเด้อพี่น้อง
ตัวนี้เห็ดปวกนะนี่
เอ้าทำไมรู้จักนี่
อ๋อ
<laughs> พอเห็ดปวกรู้จักเล็ดอย่างอื่นไม่รู้
รู้รู้เห็ดปวกรู้อยู่
อ๋อ
เก็บจากป่านี่บ่ครับนี่
จ้าหลัง
บอค่ะไก่เติบ
ไกลเติบปะติ
จ้า
จากจากนี้ห่างจากบ้านโคกอีโดยบ่โคกอีโดยอยู่ทางไหน
นี่แหละโคอีโดย
ก็นี่แหละของอีโดย
ในพื้นตรงนี้เลยพื้นที่ตรงนี้เลย
เออ
จ้า
ไหนบ้านเขาไปทางไหนบ่เห็นเห็น
ไม่บ้านดอกบ้านหมู่ย่ายอยู่ข้างในอยู่จ้า
เห็นตลาดค่ะ อ๋อข้างในไปทางพุ่น
จ้า
ผมเห็นแตะป่าเนี่ยลึกเข้าไป
ป่ากระทิงป่าช้างไง
อันนี้อยู่ในป่านั่นแหละ
เขาปลูกบ้านอยู่ในป่า
อ๋อ
กระทิงกระทิงไม่ชอบมาเยี่ยมเยียน
ออกมาเลย
อืม บ้านจักหลังค่ะบ้านโคกอีโดย
หลายเติบด้วยแหละเนาะ
ห้าสิบกว่าหลังครับ
บ่ถึงร้อย
เกือบ
อ๋อครับครับ
กำลังจะสั่งอีกก็เกือบจะถึงร้อยแล้วล่ะ
อืม หน่อไม้นี่หน่อไม้ปลูกคือหน่อไม้ป่า
น้ำมันปลาจ้ะ
หน่อไม้ปลาค่ะ
หน่อไม้ดองเลยเนี่ยหน่อไม้ป่าครับนี่
หน่อไม้โบแมนดองเด้อค่ะ
เขาเอิ้นหน่อไม้หยัง
หน่อไม้ต้มอัด
อัด
อัดปิ๊บ
อัดไว้
แล้วต้มค่ะอันนี้ส้มกับอีย่างจังจ้ะ
อ๋อ คนละอย่าง อ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ยหน่อไม้ต้มข้างในนี่
นี่หน่อไม้เขาต้มเนาะ
ไม่ก็หนึ่งแล้วจ้ะอัดแล้ว
เนี่ยหน่อไม้ส้มนี่เป็นขวดขวดนี่
เขาอัดแล้วจ้ะ
นี่แบบนี้ต้ม
เออจ้า
ต้ม
ต้มแล้วก็มา มัดใส่ถุงอย่างสิ
อ๋อต้มทั้งถุงเลยค่ะ มัดถุงต้มเลย
เขาอัดไว้นะ
อ๋อ
เออ
เฮ็ดแนวใดก็
เดี๋ยว
เขาอัดไว้
ปอกแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็หนึ่ง
ปอกแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็หนึ่งทั้งถุงเลย
จ้าหนึ่งหนึ่งถุงอัดไว้กินได้เป็นปี
เออ
เขาเอิ้นหน่อไม้
อัด
จ้าหน่อไม้อันนี้หน่อไม้อันนั้นหน่อลวกหน่อจูดหน่อจูดก็อีก
ต้ม
อันนี้น้องใหม่ปลา
แบบหนึ่ง อันนี้หน่อไม้ไฟป่า
แต่เขาอัดเขาเรียกอัดไว้
เขาเรียกหน่อไม้อัดวะ
จ้า
จ้า
อ๋อเพิ่งรู้ได้นี่ อ๋อ
มันเก็บไว้ได้นาน
เก็บ เก็บไว้เป็นได้เป็นปีแม่นบ่
เออ
โอ้ยพูดแล้ว
เก็บได้เป็นปีจ้ะ
อ๋อ
ได้เลิกได้ยามกินอะไรนั่นแหละ
ครับ
อืมบ่ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ไว้
อืมอืมอืมบ่ต้องแช่ตู้เย็น
จ้า
น้ำอ้อยก็มีตัวนี้
บ่แม่น
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลบักพร้าว
อ๋อน้ำน้ำตาลบักพร้าว
น้ำอ้อยอีกอย่าง
คนละอย่างกับน้ำอ้อยเนาะ
จ้า
น้ำอ้อยมันสิ
เป็นปึ๊กเป็นปึ๊กเนี่ย
น้ำอ้อยมันสีสีเข้มเข้ม
สีแดงอ่ะสีแดงอ่ะน้ำตาลน้ำตาลแดง
อ๋อตัวนี้น้ำตาลครับ น้ำตาลมะพร้าวเขารับมาจากไสครับนี่
เขามาส่งเขามาส่งแหละทั้งโคราชทั้งหยังอยู่ล่ะ
นี่ อะไรอะเขาเรียกอะไรที่
อ๋อครับผม
ต่อมา โอ้
อันนั้นดอกข้าวคนละอย่างคนละอย่างอันนี้
ส่วนมากที่ที่เป็นคนลาวเนาะอยู่
คนอีสานคน
บริเวณนี้
เทั้งลาวเทั้งเขมรเทั้งโคราชนั่นแหละ
โคราช
ผสมปนเปกันแต่โคกอีโดยนี่ส่วนใหญ่ที่เป็นคนลาว
จ้า
คนโคราช
ลาวแน่เขมรแน่นั่นแหละ
ลาวโคราชเขาเอิ่นเนาะ
โคราชเยอะกว่า
โคราชเยอะกว่า
มันก็แตกมาจนสวยมากกว่าโคราช
เห็ดละโงกเหลือง
ละโงกเหลือง
<laughs> ละโงกขาวก็มี นี่เห็ดละโงกขาว เห็ดข้าวหมากเห็ดดิน โอ้ตัวนี้เขาเอิ่นมั่นยังครับนี่
เปลือกอันนั้น
เผือกอ๋อเผือกน้อย
เออเปลือกน้อย
มันมันค่ะ
ผมละนึกว่ามัน มันลูกน้อยพวดก็ เลยนึกว่ามัน
ลูกมันค่ะ
เอาไปปลูกบ่
ปลูกก็ได้ต้มก็ได้
เอาไปต้ม เอาไปหนึ่งต้มอีกแค่
อ๋อครับ ตัวนี้เขาเอิ้นมันนกบ่
มันเทียน
มันเทียนมันนกอันเดียวกันบ่
โอ้บอนกอีกอย่างหนึ่งขาวขาว
บอ มันลงไปกี่หัว
ขาวขาวตัว
อ๋อมันเทียนครับนี่
กลมอย่างนี้ กลมๆอย่างนี้
ถุงยักบาทมันเทียนนี่
ร้อยหนึ่งจ้ะ
หนึ่งร้อยค่ะ
ร้อยหนึ่ง ช่วงนี้แล้วเนาะมันเทียนออก
จ้ะ
ช่วงนี้แหละ
ตัวนี้เห็นว่าเขาจะเอิ้นดองดองบ่หรืออันเดียวกัน
บอจ้ะอันนี้ดองในขวดนั่น
นี่อันโดง อันโดง
อ๋อนี่นี่
อันนั้นเทียนแล้วก็หนึ่งอัด
นี่แบบดอง
จ้ะอัดคือกันนั่นนะ
ดองเขาใส่เกลือบ่ครับ
จ้า
ใส่เกลือแบบนี้เนาะไม่อัดเขาเอิ้นเนาะ
จ้า
แบบอัดแบบ
อันนั้นโนโจด
นอจูด
จ้า
ก็อัดคือกันอัดคือกัน
อ๋อนอโจดครับนี่
หวานกรอบ
อันนี้จะอันนี้เจ้าของร้านวันนี้ใจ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 ขาย
จ้า
<laughs> นอโจด
น้อยต้อยเหรอ
หน่อไม้ แบบดองก็มีครับ
เออนี่ไงมันได้แล้ว
เอ๊ะเห็ดดิน เห็ดดินเห็ดไข่ นี่
จ้าเห็ดโคนเห็ดละโงก
เห็ดละโงกครับนี่
เห็ดละโงกเห็ดนางหงสีเหลืองเขาจะเรียกเห็ดนางหง
เห็ดละโงก ดอกตูมๆเลยครับนี่ สาราเขินดอกจูม
จ้า
นี่ดอกจุ่มๆครับนี่ถุงจักบาทครับนี่แม่ครับ
ถุงละร้อยจ้ะมีเห็ดตะไคร้น้ำจ้ะ
ถุงละร้อย เห็ดไข่เห็ดละโงกขาว
จ้ะ ผักติ้ว
ถุงละร้อยครับนี่ผักติ๋วไปต้มใส่กัน
จ้ะแกงใส่เห็ด
เห็ดข้าวหมากเนาะเขาเอิ้น
จ้ะ
ถุงละร้อยคือกันบ่
อันนั้นตูมตูมร้อยหนึ่งจ้ะแบบนี้สามถุงร้อยจ้ะ
อ๋อนี่แบบตูมครับ
เห็ดรวม จ้ะอันนี้
ตัวนี้เขาเอิ้นหยังเนาะ
บักเหมาบักเหมา
บักเมาเนาะ
จ้ะบักเหมา
อืมกินกับน้ำพริก
จ้ะกินแก้ง่วงนะอันจุกมันดำๆน้อยๆจะหวานจ้ะ
อืมของ เขาเอิ้นกินสมเนาะ
จ้ะกิน
ลาวเขาเอิ้นกินสมครับ
จ้ะ
ข้าวเมาถุงเท่าไหร่บักเมา
ยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบบาท อ๋อ อู้แหนมด้วยนี่
ค่ะ สมปะตองจ้ะ
สมปะตอง
จ้ะมีถุงเล็กถุงใหญ่จ้ะ
ถุงจักบาทครับนี่สมปะตอง
ถุงละร้อยค่ะถุงละห้าสิบก็มีนะคะ
ถุงละร้อย ถุงเล็กห้าสิบนี่ถุงเล็กห้าสิบ
จ้า
โอ้วัตถุหอม
จ้ะ
ไม้ก็มีครับพันไม้ไปปลูกก็มี
อันนี้หอยโข่งใช่ไหม
อ๋อตัวนี้น่าจะผักหวานนะนี่เออจริงๆด้วยผักหวานป่าครับนี่ ผักหวานป่า เขาเพาะจากลูกเลยจากเม็ดครับนี่
ไปไหนกันเนี่ยยาย
ต้นจักบาทพ่อค้าผักหวานป่า
หวานปลาสามสิบห้าครับสามถุงร้อยครับ
สามสิบห้าสามถุงร้อยครับผักหวานป่า ดักแด้ทอดครับ จิบโปมนี่จิบโปม จิบโปมแตกต่างจากจิ้งหรีดนะจิบโปมจะตัวใหญ่กว่า อยู่ในรูครับขุดรูอยู่ ยังไม่มีใครเลี้ยงนะจิบโปมนี่ ใครเลี้ยงจิบโปมได้นี่ถือว่าประสบความสำเร็จนะแต่ว่าจิ้งหรีดเห็นเขาเลี้ยงกันเยอะอยู่ ทั้งแถบครับนู่นยาวทั้งแถบคล้ายๆกันนะสินค้าพื้นบ้านสินค้าท้องถิ่นหรือสินค้ามาส่งจากที่อื่นก็มีนะขนมนมเนยครับ พริกแห้งกระเทียม อย่างน้อตัวนี้นี่
อันนี้กลอยแห้งค่ะ
กลอยแห้ง โอ้เพิ่งเคยเห็น
เก็บไว้ได้นาน เวลาจะกินเท่ากับเอามาแช่
เขาแช่น้ำ
เหมือนข้าวเหนียว
แล้วเขาไปทำยังไงกินส่วนใหญ่
เอาไปนึ่ง
ไปนึ่ง อืม
แค่มันนิ่มก็จะเอาไปนึ่งได้
เมนูสำหรับกลอยเนี่ยเขา เขาทำเมนูอะไร
ส่วนมากก็เอา คลุกกับมะพร้าว
อ๋อเป็นหนึ่งคลุกกับ มะพร้าวเนาะ อืมกลอยครับเนี่ย เพิ่งเคยเห็นกลอยแบบแห้ง ฝานบางๆตากแห้งเนาะ
ใช่ค่ะ
ถุงจักบาทครับนี่
ถุงละร้อยค่ะ
ถุงละร้อยกลอยครับนี่ กลอยเขาไม่ได้ปลูกเนาะมันอยู่ในป่าเนาะ
ใช่ค่ะ
กลอยป่าครับ น้ำตาล
น้ำตาลอ้อยค่ะ อันนี้น้ำอ้อยค่ะ
นี่น้ำอ้อย น้ำตาลจากอ้อยน้ำตาลจากมะพร้าว น้ำตาลจากมะพร้าวน้ำตาลจากอ้อยครับปลาส้ม นะครับ กุ้งจ่อมก็มีด้วยนี่ กุ้งจ่อมปลาจ่อม เห็ด ของป่าครับทางนี้ ไข่นึ่งไข่ต้ม มันต้มมะเอ่อ ข้าวโพด สินค้าคล้ายๆกันนะครับในแต่ละร้านนะ หลักๆที่เราเห็นห้อยอยู่นะ หน่อไม้อัดนะเขาเรียกครับ หน่อไม้อัด ผมก็เพิ่งรู้ชื่อวันนี้แหละ หน่อไม้อัดทำจากหน่อไม้ทำจากหน่อโจดเล็กๆนี่เขาทำจากหน่อโจด เพกา ลิ้นฟ้า มันเทียนครับนี่ถุงละห้าสิบถุงละร้อย โอ้ ตรงนี้อะไรปลาไหล ปลาไหลแล้วก็หอย หอยโข่งหรือหอยเชอรี่เนาะนี่ หอยอะไรครับแม่ค้า หอยโข่งเนาะ คนละอย่างกับหอยเชอรี่นะ <laughs> หอยโข่งถุงจักบาท ถุงละแปดสิบครับนี่หอยโข่งตัวใหญ่ๆเลยเห็นไหม หอยโข่งหอยโข่งโอ้หากินยากนะนี่หอยโข่งครับ ตัวใหญ่ๆเลย อ๋อหอยโข่ง หากินยากแล้วทุกวันนี้หอยโข่งครับ อืม ถุงละแปดสิบครับ ปลาไหลนะ เหมือนเหมือนกันนะครับในแต่ละร้านนะสินค้าส่วนใหญ่ครับ
ถุงละห้าสิบบาทจ้ะ
ปลาไหล
ใหม่เลยยายปลาไหลสองร้อยก็มีค่ะ
แมงดา โอ้แมงดาก็มีแมงดาโลจักบาท
แมงดาตัวยี่สิบห้าบาทจ้ะ
ตัวละยี่สิบห้าเอาขายเป็นตัวเนาะ
ตัวผูค่ะ
ตัวผู้ตัวละยี่สิบห้าบาทครับแมงดาตัวนี้หอยยังแม่ค้าเขาเอิ้น
นี่หอยหน้าจ้ะหอยหน้าหอยขีดกระต่ายนะคะ
หอยขี่กระต่าย
วันนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ หอยขี่กระต่ายครับเนี่ย ไม่เคยกินนะ หอยขี้กระต่าย อู้เยอะมากเลยครับ นี่ปลาไหล ปลาไหลปลาไหล ห้อยอยู่ก็ปลาไหลครับเนี่ย ทั้งแถบเลยครับปลาไหล อู้นี่ ตัวใหญ่ๆเลยครับปลาไหล หอยขี้กระต่าย แมงดาตัวละยี่สิบห้าบาท อืม หอยขี้กระต่ายครับ จักบาทนี่หอย โลละร้อยตัวนี้สองโลสองร้อยเขาเอิ้นหอยขี้กระต่ายบ่ เขาเอามาจากไหนจากนาหรือจาก เขาเลี้ยงไหมหรือยังไง เก็บจากทุ่งนาจากคลอง
ชาวบ้านหามาส่ง
อ๋อชาวบ้านมาส่งครับโลละร้อยนะ หอยขี้กระต่าย ครับทั้งแถบเลยกลอยนะนั่นนะกลอยครับ ปลาไหล ก็จะมาสุดตรงนี้ครับ สินค้าก็คล้ายๆกันนะของป่าครับอาหารป่า อาหารตามฤดูกาลทั้งของสดของแห้ง นะครับตลาดโคกอีโดย
สวยนี่จ้ะ
ครับตลาดโคกอีโดย
เสียใจด้วยจ้ะเฮ็ด
โอ้ตัวนี้กบ
เสียใจนะคะ เฮ็ดจ้ะ
กบตัว เอฟ เอฟ เลย กบโลจักบาทไหมค่ะ
ร้อยห้าสิบจ้า
ร้อยห้าสิบ
จ้าอึ่งกับ
มันคือสีขาวขาวสีเผือกสี <laughs> เออเนาะ
อันนี้สองร้อยจ้ะอันนี้ร้อยอันนี้
สีมันออกสีอ่อนๆสีขาวขาวสีเหลืองๆอึ่งอ่าง อู้อึ่งเผาครับนี่อึ่งเผากับอึ่งยางผสมกันเนี่ย แมงดากบ น่าจะกบเลี้ยงมั้ง
กบเลี้ยงจ้ะ
กบเลี้ยง
หอยนาจ้ะ
หอยนาหอยขี้กระต่าย นี่เห็ดครับเห็ดเห็ด เห็ดไข่เห็ดรวม
ไข่เห็ด
เห็ดไข่ถุงจักบาท
ห้าสิบจ้ะตูม
เห็ดไข่ตูมลอยหนึ่งบานห้าสิบ
รวมห้าสิบ
ปลารมควันปลาเผา มันเทียนช่วงนี้มันเทียนครับอาหารป่า จะบก กลอยนะเนี่ยใช่ไหม กลอยข้าวเหนียวอ๋อแบบแบบที่เปียกก็มีนะแบบแห้งก็มี ครับ
มีไหม
ข้าวจีกับมีตัวนี้
เมื่อกี้กับมีจ้า
ข้าวจีท่าไข่
ชุบไข่เลยจ้าว่าเป็นท่า
เออชุบเลย
ชุบเลย มันเทียนก็มี บ่ได้ท่าแหลดแหลดจุ่มปูดโลดค่ะ
ก้อนจักบาท
ก้อนละสิบบาทค่ะ
ก้อนละสิบบาท
มันเทียนจ้า
ลูกชิ้นเนาะนี่
ลูกชิ้นไม้ละสิบบาทจ้าลูกชิ้นจัมโบ้หมู
ลูกชิ้นหมู ไม้ละสิบบาท ลูกชิ้นจัมโบ้หมูปิ้งลูกชิ้นปิ้ง
จ้า
ข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียวจี ก็จะมาสุดตรงนี้แล้วครับ ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ แล้วก็มีฝั่งตรงกันข้ามด้วยนะครับ นี่คือตลาด ชุมชนโคกอีโด่ยนะครับอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอตาพระยา จะข้ามเทือกเขาพนมดงรักผ่านช่องตะโกเพื่อที่จะไป ขึ้นที่อีสานก็คือเขตอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ใครผ่านมาทางนี้ก็แวะสนับสนุน พ่อค้าแม่ค้านะครับสินค้าจากชุมชนอาหารป่าตามฤดูกาลฝั่งนู้นเห็นผลหมากรากไม้นะทางนู้นครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับสำหรับคลิปนี้ พาเที่ยววิถีชีวิตชุมชนตามรายทาง เส้นทางนี้ การจราจรคับคั่งอยู่นะ ครับเส้นทางหลักนะครับจากภาคตะวันออกจะขึ้นสู่ภาคอีสานใต้นะครับอีสานตอนใต้อีสานล่าง เข้าเขตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไปทางทิศตะวันตกก็จะเข้า โคราช ไปทางทิศตะวันออกก็จะไป บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับ ขึ้นไปทิศเหนือก็นู่นเลยครับ ขอนแก่น ร้อยเอ็ดทางนู้นครับ ตลาดชุมชนโคกอีโด่ยครับ พี่น้องท่านใดผ่านมาทางนี้ก็ แวะซื้อ อาหารการกิน น่าสนใจมากครับ ยาวประมาณห้าร้อยเมตรนะ